สวัสดีทักทายครับผมสวัสดีทักทายเพื่อนๆ FC นะครับและก็พี่น้องเราทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมสมเด็จวัดระฆังนะครับ แต่ว่าเป็น ทรงไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับคือแบบมีคราบดินคราบ อะไรก็ไม่รู้ติดเต็มเลยนะครับ ดูครับเพื่อนๆครับ แต่ว่าเนื้อด้านในก็ปริแตกแยกหมดแล้วนะครับ <coughs> เราก็ไม่ค่อย กล้องก็ไม่ค่อยชัดด้วยครับเห็นไหมครับ เอามาเพื่อนๆได้รับชมนะครับพระองค์นี้เนื่องจากว่าติด คราบ แป้งคราบดินอะไรอยู่ก็ไม่รู้นะคราบฝุ่นละอองเต็มไปหมดเลยนะครับ เนี่ย น่าจะเป็นพระที่อยู่ในดินนะครับหรือไม่ก็ อยู่ในน้ำนะครับจึงมีความผุกร่อนไม่ค่อยสวยนะครับ เพิ่งได้มาใหม่นะครับเป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์นี้พิมพ์ใหญ่ได้มาใหม่ ก็เลยเอามา ร่วมศึกษากับเพื่อนเรานะครับ ขอบขวามือของพระนะครับคิดว่าน่าจะเป็นแป้งเก่านะครับแป้งเก่าล่อนยังไม่หมดเลยแต่ว่ายังติดอยู่ตามซอก แขนซอก พื้นพระนะครับ มันเป็น กลางคืนนะครับ ก็ส่องก็ไม่ค่อยเห็นนะครับจริงๆแล้วส่องกลางวันนะมีดินซุ้มกอนะครับมีดินซุ้มกอมีพวก หินกรวดขาวนะครับมีนะครับมีเห็นอยู่นะครับ พวกผงตะไบทองคำอะไรก็เห็นนะครับ เนี่ย ดูเพื่อนๆดูให้ดีๆนะครับเนี่ย ผมก็ไม่ แน่ใจว่าจะ ใช่สมเด็จพระระฆังพิมพ์ใหญ่ยุคปลายหรือเปล่านะครับแต่ดูแล้ว เนี่ยฐานองค์พระเนี่ย เหมือนเรือสำเภานะครับเหมือนเรือสำเภาถ้าเป็นฐานเรือสำเภาก็ จะเป็นของ ยุคต้นนะครับ เดี๋ยวขอผมเช็คข้างบนนิดหนึ่งนะครับ ดูแล้วนะครับเนี่ย เกศก็ไม่ทะลุซุ้มนะครับ องค์พระออกอ้วนๆนะครับลำๆผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ก็เอามาร่วมศึกษากับเพื่อนๆนะครับร่วมศึกษาไปด้วยกันดูไปด้วยกันนะครับว่าคืออะไร ผิวแบบนี้เนี่ยส่วนมากนะครับ จะเป็นการล้างมานะครับหรือไม่กับใช้พวกน้ำยาอะไร กัด นะครับ จะเป็นแบบนี้ ถ้าเป็นแบบนี้โดยธรรมชาติก็ดีนะครับเขาเรียกรอยปูตรงปูไตอะไรพวกนี้ แต่ด้านหน้านะครับด้านหน้า เป็นสภาพยังสมบูรณ์อยู่ยังสวยงามอยู่ ก็เลย คิดว่าสมเด็จองค์นี้ ยังคงความสมบูรณ์อยู่นะครับ ยังไม่ได้หักได้ซ่อมอะไรนะครับ ให้เพื่อนๆดูนะครับ ดูไปด้วยกันนะ เราร่วมศึกษาไปด้วยกันนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่า เป็นพิมพ์ใหญ่ของวัดระฆังหรือเปล่านะครับเนาะ และอีกอย่างไฟเฟิงก็ไม่ค่อยชัดไม่ค่อยแจ้งด้วย ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ วันนี้ก็ขอจบวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนขอบคุณนะครับเพื่อนๆทุกท่านที่แวะมาดูมาให้กำลังใจครับ